لك رب يحبك لن ينسى. أما زلنا أما زلنا نخشى، أما زلنا نخشى، ما زلنا نرى نعم الله علينا. أما زلنا أما زلنا نخشى، أما زلنا.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة.
ขอสรรเสริญ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาล ขอพรอันประเสริฐจงประสบแด่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาเครือญาติของท่าน ตลอดจนบรรดาอัครสาวก และผู้ที่ดำเนินตามแนวทางของท่านเหล่านั้นจนถึงวันแห่งการตอบแทน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกๆท่านครับ ผมเองขอย้ำเตือนตัวของข้าพเจ้า และขอย้ำเตือนบรรดาพี่น้องทุกๆท่าน ให้เราท่านทั้งหลายจง อิตตะกุลลอฮ์ อิตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติ จงยำเกรงอัลลอฮ์อย่างแท้จริงและตลอดไป เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทำให้ชีวิตของเรา มีความสุข ขณะที่เราอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้ และถ้าเราจากโลกดุนยานี้ไปแล้ว ผลของการตักวานั้น จะทำให้เราท่านทั้งหลายได้รับความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกๆท่านครับ เราทุกคนต้องชุกร ขอบคุณ ในเนียมะห์ฮิดายะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อเราท่านทั้งหลาย ที่ยังให้สายตาของเรานั้นมองเห็น จมูกของเรานั้นยังหายใจได้โดยที่ไม่ต้องใส่ท่อออกซิเจน ปากของเรายังพูดได้ยังทานอาหารได้ โดยไม่ต้องทานทางสายยาง ขาของเรายังเดินได้โดยไม่ต้องนั่งรถเข็น นี่คือความเมตตา กรุณาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อเราอย่างมากมาย แต่ความเมตตาหรือเนียมะที่ประเสริฐที่สุด ที่พวกเราท่านทั้งหลาย มีกันแต่บางครั้งคนอื่นไม่มี คือเราท่านทั้งหลายนั้นมีคำลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ถือว่าเป็นเนียมะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เราท่านทั้งหลาย เป็นสิ่งที่ประเสริฐและมีค่ามหาศาล โดยที่เรานั้น เกิดมานี่ไม่เคยนึกไม่เคยคิดมาก่อน ว่าเราจะได้คำคำนี้ แต่เป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ให้แก่เรา ถ้าผมจะเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ฟังว่า ปัจจุบันนี้คนมีประมาณ 7,000 กว่าล้านคน และถ้าเกิดว่า เรามีจดหมาย 7,000 กว่าล้านฉบับและฉบับหนึ่งมีคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และให้เราไปเลือก ว่าให้โดนคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับพี่น้อง เพราะ7 ล้านกว่าฉบับนั้นเราจะหยิบให้ถูกคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มันเป็นไปไม่ได้ แต่นี่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้แก่เราท่านทั้งหลายได้มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักครับ คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมันมีความสำคัญขนาดไหน มีคุณค่าขนาดไหน ผมขอเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ฟังว่าถ้าคนคนหนึ่งนะครับ เขามีโลกดุนยาใบนี้เป็นของเขาคนเดียวโดยที่ไม่มีใครมาเป็นหุ้นส่วนแม้แต่นิดเดียว แต่คนคนนี้ขาดซึ่งด้วยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักครับ ในวันกิยามะห์นั้น เขาจะเอาโลกดุนยาแห่งนี้ไปซื้อสวรรค์ของอัลลอฮ์เพียงตารางนิ้วเดียวอัลลอฮ์ก็ไม่ขายให้ แต่ในทางตรงกันข้ามครับท่านพี่น้อง คนคนหนึ่งก็เกิดมาอยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้ไม่มีที่ดินแม้สักตารางนิ้วเดียว แต่คนคนนี้มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และความบริสุทธิ์ใจ ในวันกิยามะห์ เขาสามารถได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความสำคัญความประเสริฐของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ผู้ที่มาบอกว่ามันสำคัญหรือประเสริฐใครครับท่านพี่น้อง มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เป็นผู้บอกว่ามันกานะอาคิรุกะลามิฮิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์ ใครที่กล่าวคำสุดท้ายของเขาจบด้วยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์เขาได้เข้าสวรรค์ พี่น้องผู้ศรัทธาครับ และคำคำนี้ในยุคบรรพชนรุ่นก่อนของเรา กว่าเขาจะได้คำคำนี้คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่เรามีกันอยู่ทุกวันนี้ บางคนเขาต้องเสียพ่อ เสียแม่ เสียพี่เสียน้อง บางคนเสียแม้กระทั่งชีวิต พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักครับ ในยุค ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นรอซูล ภารกิจในการเผยแผ่ศาสนา มีอยู่สองคำครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ เป่าประกาศไปทั่ว ในยุคนั้น คนยังเป็นทาสนะครับยังมีระบบทาส พูดถึงเรื่องทาสพี่น้องก็ทราบดี คนที่เป็นทาสนั้น อย่าว่าจะมีกรรมสิทธิ์ ในทรัพย์สมบัติของตัวเองเลย พ่อแม่ลูกเมียแม้แต่ตัวของตัวของเขาเอง ก็ไม่มีกรรมสิทธิ์ในตัวของเขาเอง ทั้งหมดจะเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้านายผู้ที่เป็นนายเท่านั้น เพราะฉะนั้นทาสจึงไม่แตกต่างอะไรกับสัตว์ จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนหรือจะฆ่าทิ้งเสียก็ได้ 1,400 กว่าปี มีทาสผู้หนึ่งครับเป็นคนอบิสเนียพ่อของเขานั้นถูกจับมาเป็นทาส และเขาก็เป็นทาสด้วยเพราะฉะนั้นเขาเป็นทาสโดยกำเนิด คนคนนี้ เขาชื่อบิลาลบินรอบะ เมื่อภารกิจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เริ่มขึ้น อบูบักรอัสซิดดีก ได้เอาคำคำนี้ไปเสนอกับท่านบิลาล เมื่อบิลาลได้ฟังคำคำนี้รู้สึกประทับใจ เพราะมันตรงกับความรู้สึกของเขาที่มีอยู่ลึกๆแล้วเขาจึงรับคำสอนคำนี้ทันที พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักครับ เมื่อ เจ้านายของเขาอุมัยยะห์บินคอลัฟ รู้ว่าบิลาล เปลี่ยนใจไปนับถือศาสนาที่มุฮัมมัดนำมาเผยแผ่ จึงบังคับให้เขานั้น เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึก ให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมๆคือศาสนาเดิมๆพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ บิลาล ถึงร่างกายเขาจะเป็นทาส ยอมทำงานให้ผู้ที่เป็นนายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่จิตวิญญาณ ความรู้สึก ของการศรัทธานั้นไม่ได้เป็นทาสไปด้วย จึงไม่ยอม ทำตามที่เจ้านายขอร้อง เมื่อพูดกันดีๆไม่รู้เรื่อง การทรมานก็จึงเริ่มต้นขึ้น บิลาลถูกเฆี่ยนครับ บิลาลถูกตี บิลาลถูกตีด้วยแส้ จับมัดแล้วตีด้วยแส้ จนกระทั่งเลือดไหลโสมกายไปหมด แต่หัวใจที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บิลาลไม่ปิปากขอร้องขอชีวิต แต่ยืนยันคำเดิมว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คำนี้เป็นคำเดียวที่บิลาลพูดออกมา อุมัยยะห์ เริ่ม ยกระดับการทรมานมากยิ่งขึ้น เวลาแดดร้อนเที่ยงตรง ท้องทุ่งทะเลทราย ร้อนเหมือนกับถ่านไฟ บิลาลถูกจับใส่เสื้อเกาะถอดเสื้อและนอนตากแดดแล้วเอาหินก้อนใหญ่ๆทับ บนหน้าอกของท่านบิลาล อุมัยยะห์ ขู่ตะคอกท่านบิลาล ให้เปลี่ยนใจ จากการนับถือคำสอนของมุฮัมมัด หรือมิฉะนั้น ถ้าไม่เปลี่ยนใจก็จะถูกฆ่าตายจะถูกเผาถูกตากแดดจนตาย บิลาลไม่ได้โต้ตอบอะไรกับท่านอุมัยยะห์แต่ประการใด แต่สิ่งที่ออกมาจากปากของท่านบิลาลคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ จนกระทั่ง เรี่ยวแรงแทบจะไม่มี จนกระทั่งเหลือว่าอาฮัดอาฮัดหมายถึงอัลลอฮ์องเดียวอัลลอฮ์องเดียว การทรมานท่านบิลาล เป็นไปอย่างต่อเนื่อง แต่ถึงจะทรมานบิลาลขนาดไหนก็ตาม บิลาลก็ยืนยันว่าอัลลอฮ์องเดียวฉันจะยึดมั่นในอัลลอฮ์องเดียว ในที่สุด อุมัยยะห์เกิดความเบื่อหน่าย ที่จะทรมานท่านบิลาล จึงเอาเชือกมาผูกคอและให้เด็กๆและทาสนั้นบ่าวทาสนั้นจับบิลาล ลาก ไปในเขตบริเวณ มักกะฮ์ตามถนนไปเรื่อยๆ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักครับ ไม่ว่าจะทรมานบิลาลขนาดไหนบิลาลก็ไม่ยอมเปลี่ยนใจ การทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มีต่อท่านบิลาลนั้น เพื่อที่จะให้ อาหรับมุสลิกทั้งหลาย ได้เห็นว่าคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้ว ถึงแม้ความตายจะอยู่เบื้องหน้าเขาก็ไม่สะทกสะท้าน ในที่สุด การช่วยเหลือของอัลลอฮ์ก็มาอย่างท่านบิลาลบินรอบะห์ อบูบักรสหายสนิทของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำเงินมาถ่ายตัวท่านบิลาล อุมัยยะห์ผู้เห็นแก่เงินจึงโกงราคา ท่านบิลาลจนแพงลิบลิ่ว ถ้าเราจะพูดถึงการถ่ายตัวในซาอุดีอาระเบียในสมัยยุค 1,400 ปีเราก็คงจะจินตนาการลำบาก เพราะฉะนั้นขอเปรียบเทียบเป็นว่าสมมุติว่าทาสคนหนึ่งราคา 1,000 บาท แต่อุมัยยะห์โกงเป็นหมื่นบาท โดยคิดในใจว่า ถ้าอบูบักรจะต่อสัก100 บาทเขาก็จะขาย อันเนื่องจากว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับเขาอีกแล้วคนอย่างบิลาล แต่ในทางตรงกันข้ามท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักครับ อบูบักรคิดในใจว่า อย่าว่าแต่โกงราคาเป็นหมื่นบาทเลย ถึงแม้ว่าจะขึ้นเป็นแสนบาทฉันก็จะซื้อ นี่คือหัวใจของซอฮาบะห์ที่มีต่อพี่น้องร่วมอุดมการณ์เดียวกัน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักครับ เมื่อบิลาลถูกปล่อยมาเป็นไทย คือเป็นอิสระแล้ว อบูบักรจึงนำบิลาลมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บิลาลรู้สึกดีใจนะครับภาคภูมิใจกับชีวิตใหม่ จึงเข้าไปหาท่านรอซูลและยืนยันต่อท่านรอซูลว่าฉันเชื่ออัลลอฮ์เป็นเจ้าและมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ และขอปวารณาตัวเป็นผู้รับใช้เป็นบ่าวทาสรับใช้ท่านรอซูลจนวันตาย แต่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบิลาลว่า เราในฐานะที่เป็นมนุษย์นั้น ไม่สามารถที่จะไปเป็นบ่าวเป็นทาสใครได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้น พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักครับ จากทาสผู้ที่ต่ำต้อย ทาสผู้ที่มีแต่คนเหยียบหยาม ทาสผู้ที่ไร้เกียรติ แต่เมื่อมาอยู่กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว เขาถูกยกฐานะมาเป็นซอฮาบะห์ เท่าเทียมกับคนอื่นๆพี่น้องผู้ศรัทธาครับ บิลาลรู้สึกภาคภูมิใจในชีวิตใหม่ของเขา แต่สิ่งที่บิลาลภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิต ก็คือ เมื่อฮุกกลมอาซานได้ถูกบัญญัติขึ้น บิลาลบินรอบะ ได้รับตำแหน่งทำหน้าที่อาซาน เพื่อบอกเวลาละหมาด อันเนื่องจากว่าบิลาลนั้น มีน้ำเสียงที่ไพเราะและก้องกังวาน เพราะฉะนั้น เมื่อถึงเวลาละหมาดคราใด ผู้คนทั้งหลาย จะได้ยินคำประกาศเรียกร้องผู้คนมาละหมาดด้วยคำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ฉันขอปฏิญาณว่านบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ ฮัยยะอะลัสศอลาฮัยยะอะลัสศอลา จงมาละหมาดกันเถิดจงมาละหมาดกันเถิด ฮัยยะอะลัลฟะลาฮัยยะอะลัลฟะลา จงมาสู่ความมีชัยกันเถิดหรือมาสู่ชัยชนะกันเถิด อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์จนอดีตมาถึงปัจจุบัน เสียงอาซาน ดังผมที่ได้กล่าวไปสักครู่นี้จะดังทั่วมัสยิดทั่วโลกและทุกวินาทีของโลกหมุนไป พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกๆท่านครับ คนเรานั้น เมื่อยามที่เราได้อยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับคนที่ เปรียบเสมือนพ่อ เปรียบเสมือนพี่ เปรียบเสมือนน้อง เราก็มีความสุข แต่คราใด เมื่อคนที่เรารัก ต้องจากเราไป ความเศร้าโศกเสียใจความทุกข์ระทมมันก็จะมาแทนที่ วันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากโลกดุนยานี้ไป เป็นวันที่ท่านบิลาล เสียใจมากที่สุดในชีวิต เพราะคนที่ท่านรักนั้นต้องจากท่านไป บิลาลตั้งเจตนาว่า ต่อแต่นี้ไป ฉันจะไม่ทำหน้าที่อาซานต่อไป อันเนื่องจากว่า เขาไม่สามารถ ที่จะกลั้นน้ำตา และเสียงสะอื้นเอาไว้ได้เมื่อกล่าวชื่อของมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ เมื่อฝังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสร็จ บิลาลจึงขออนุญาต จากท่านอบูบักรเดินทางไปอยู่ประเทศซามหรือซีเรียในปัจจุบัน บั้นปลายชีวิตของท่าน ท่านได้กลับมายังเมืองมะดีนะห์อีกครั้งหนึ่ง หลานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอร้อง ให้บิลาล ทำการอาซาน เพื่อบอกเวลาละหมาด บิลาลคิดในใจว่า วันเวลาที่ล่วงเลยไปหลายปีนั้น คงจะทำให้ความรัก ความคิดถึงที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่อนคลายลงไปได้บ้าง จึงทำหน้าที่อาซานบอกเวลาละหมาด แต่เมื่อบิลาลอาซานไปถึงมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ บิลาลไม่สามารถที่จะกลั้นน้ำตา และเสียงสะอื้นเอาไว้ได้ เพราะความคิดถึงความรักที่มีต่อท่านนบี บิลาลรู้ได้ทันทีว่า วันเวลาที่ยาวนาน ไม่สามารถ จะเปลี่ยนแปลง ความรัก ความคิดถึงที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงไปได้ หลังจากละหมาดเสร็จ ท่านบิลาลจึงขอตัวกลับไปยังประเทศซีเรีย และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น จนวาระสุดท้ายของชีวิต ขณะที่บิลาลเจ็บหนัก ใกล้จะเสียชีวิต บิลาลได้รำพึงรำพันอยู่ตลอดเวลาว่า ใกล้แล้วสินะ ฉันจะได้พบกับคนที่ฉันรัก ใกล้แล้วสินะ ฉันจะได้พบกับเพื่อนสนิทของฉัน บิลาลรำพึงรำพันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา จนกระทั่ง เขาจากโลกดวงยานี้ไป และบิลาลก็ถูกฝังอยู่ที่นั่น ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงโปรดประทาน โปรดเมตตา ท่านบิลาลบินรอบะห์ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ ให้กับศาสนาอิสลามด้วยเถิด อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีม ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะ ฟะยาอัยยูฮัลมุมินูน อูซีกุมวะอียายบิตักวัลลอฮิตะอาลา วะศ็อลลูอะลานบียินามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ฟะกอดกอลัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา วะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันศ็อลลาอะลามัรเราะตันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชเราะ อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน วะรฎัลลอฮุมมะอานิลคุลฟาอินอัรบะอะอบีบักรวะอุมัรวะอุษมานวะอาลี วะอันบะกียะติอัศฮาบิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน วะอันนามะอะฮุมบิมันนิกะวะอาฟิกะวะตออะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน อัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีน วะอะซิลละชิรกะวัลมุชริกีน วะดัมมิรอะดาอัดดีน วะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินัมมุตมะอินนาวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบะลอาลามีน ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนาร อิบาดัลลอฮ์ อินนัลลอฮะยะอมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกะริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูน ฟัซกุรุลลอฮะอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอะลัมุมาตัศนะอูนกูมูอิลัสศอลาติยะรฮัมกุมุลลอฮ์
لك رب يحبك لن ينسى أما زلنا أما زلنا نخشى، أما زلنا نخشى، أما زلنا نرى نعم الله علينا، أما زلنا أما زلنا نخشى.